มาซื้ออะไรจ๊ะ
มาซื้อของกิน แล้วก็ยาสีแข้วค่ะ
ดูผู้ชายยืนมองใช่ไหมนะ สองคนเลย
เขินอะ ไม่เป็นไรหนูมีแฟนแล้ว
อุ้ยสายเข้าแล้ว
ลูกค้าเข้าค่ะ
กับดีลงานหรือเปล่า
ลูกค้าโทรมาแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ
โรต้า
ค่ะ
ซื้ออะไรกินอ่ะ
ซื้อหนูตามมาซื้อยาสีฟัน
ซื้อยัง อ๋อ
จะไป
เออ
พี่มาดีลงานหรือเปล่าทำ
ซอยประปาน่ะต้า
พี่มาดีลงานหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ
พี่โทรมาตอนหนูอัดคลิปพอดีเลยอะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ดีลงานเหรอคะ
ครับ
2,500เหมือนเดิมนะพี่
โอเคสบายอยู่
โอเค เจอกันค่ะ ที่เดิมใช่ไหมคะ
ที่เดิมครับมาเลย
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ
เออซอยประปาน่ะต้า
<laughs> โอเค
ซอยประปาเลยเซเว่นประปามาซ้ายมือเลยมันจะอยู่ขวามือจะมีหมูปิ้งขายอยู่ไปซื้อไหมพี่หน่อย100แล้วพี่เอาตังค์ให้
ซอยประปา มีหมูปิ้ง
ใช่ เออเลยเซเว่นมานิดนึงอ่ะมันจะขายอยู่ขวามือตรงชาพะยอมนี่แหละ
จำ เอ็งรู้อยู่ใช่ไหม ตรงซอยประปา พี่ยักษ์รู้ซอยประปาไหมนี่
ที่เคยไปซื้อตอนเช้าใช่ไหม
ที่เคยไปซื้อตอนเช้าใช่ไหม
ที่
ไม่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 ใช่ซอยประปาลงมาซอยราชภัฏอ่ะเออตรงมาปั๊บลงมาขวามือเนาะ พอลงมาปั๊บ เลี้ยวมาทางซอยบสเนี่ยเลยเซเว่นประปามา เซเว่นอยู่ซ้ายมือ เลยมานิดนึงขวามือมันจะเป็นชาพยอมเนี่ยมันจะมีหมูปิ้งขายอยู่ล
อ๋อโอเคโอเคโอเค
องมองดูดีๆมันจะมีขายอยู่
โอเคครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะ
อ่า
ไปซื้อไปส่งนะครับ
ครับเอา 100ครับ
ไม่ ไม่ทราบว่าพี่เอายาแข็งไปด้วยไหมครับ
เอ้นี่พูดมากวะ
เออ อ๋อไม่มีปัญหาครับ
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยว
ครับครับ
ไปลูกค้าดีลงานตอนดึกแล้วเนี่ยกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เดียวไม่พอแถมใช้ซื้อหมูปิ้งอีกค่ะ
โอเคจัดไปแล้วเจอกัน
มีทุกอย่างแล้วค่ะ